กระผมในนามสมาคมผู้ประเมินมูลค่าทางสังคมไทย มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งในการต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานประชุมสัมมนา Social Value Thailand Forum สองพันยี่สิบสอง สมาคมได้จัดงานประชุมสัมมนา Social Value Thailand Forum สองพันยี่สิบสอง เพื่อเป็นการเปิดตัวสมาคม ที่ได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการในฐานะของผู้แทนเครือข่ายในประเทศไทย Social Value In โดยโดย Social Value International ซึ่งเป็นเครือข่ายองค์กรชั้นนำของทั่วโลกที่มีสมาชิกเครือข่ายมากกว่า เจ็ดร้อย องค์กร ใน หกสิบ ประเทศทั่วโลก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการกำหนดมาตรฐานพัฒนาบุคลากร ในด้านการประเมินผลตอบแทนทางสังคม และส่งเสริมเครือข่ายของผู้ประเมินมูลค่าทางสังคม ด้านเศรษฐกิจ และก็ด้านสิ่งแวดล้อม หรือ Social Return on Investment สมาคมมีบทบาทในการเผยแพร่ในการสร้างความตระหนักรับรู้ และสร้างความเข้าใจ และหลักการการส่งเสริมคุณค่าทางสังคม และการเข้าถึงองค์ความรู้ กรอบมาตรฐาน แนวปฏิบัติ ฐานความรู้และกรณีศึกษาต่างๆ พัฒนาเครือข่ายผู้ประเมินภายใต้กรอบประเมินผลสัมฤทธิ์ทางด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม หรือ Accredited เอส แอล ไอ Practitioner Training ตลอดจนเป็นกลไกการสนับสนุนในการยกระดับวิชาชีพ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะฮะ ว่าเราอยากจะยกระดับวิชาชีพ หรือสร้างคุณวุฒิของวิชาชีพขึ้นมาอีกหนึ่งวิชาชีพ คือของผู้ประเมินมูลค่าทางสังคม ให้เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งในทางของสมาคมนะครับ ตามแนวปฏิบัติและตามกรอบของตัวมาตรฐานของสากลนะครับ หรือ เอส วี เอ Assurance Standard รวมทั้งส่งเสริมและแลกเปลี่ยนองค์ความรู้เชื่อมโยงทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับ เพื่อให้เกิดการส่งเสริมความร่วมมือต่างๆ ในการขับเคลื่อนการดำเนินงานอย่างมีส่วนร่วมและก็แบ่งปันนะครับส-สมาคมจึงมี เอ่อกลไกในการดำเนินงานของสมาชิกนะครับ อย่างมีส่วนร่วมเพื่อให้เข้าถึงการดำเนินของสมาคม และก็กระจายไปสู่ทั่วประเทศ ก่อให้เกิดความร่วมมือในระดับสากลขับเคลื่อนสู่องค์กรต่างๆ หน่วยงานต่างๆ และผู้ประเมินในประเมินในประเทศไทย จะต้องผ่านการ จะต้องผ่านกลไกการดำเนินงานของสมาคม ด้วยการจัดการบริหารโดยคณะกรรมการและที่ปรึกษาของสมาคม ผู้ทรงคุณวุฒิจากหลายหน่วยงานและวิชาชีพต่างๆ เพื่อส่งเสริมกรอบและกำกับดูแลการดำเนินงานอย่างเป็นอย่างมีธรรมาภิบาลที่ดี และมีความโปร่งใสตรวจสอบตรวจสอบได้ ในวันนี้ จึงได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญและผู้ทรงคุณวุฒิมากมายนะครับ ที่จะมาร่วมแลกเปลี่ยนให้องค์ความรู้ประเมินผลสัมฤทธิ์ทางด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมในไทย พร้อมให้เกิดการสร้างแรงบันดาลใจที่จะผลักดันการสร้างสรรค์ Impact ที่ดีต่อสังคมไทย ให้สืบเนื่องต่อไป การจัดงาน Social Value Thailand Forum สองพันยี่สิบสอง จึงเป็นเวทีที่อยากจะสะท้อนเห็นถึง ผู้นำของทุกท่านนะครับ ให้ลุกขึ้นมาสร้างความเปลี่ยนแปลงในสังคม จุดประกายทุกท่านในวันนี้ เพื่อประโยชน์คุณค่าต่อผู้คนสังคม สิ่งแวดล้อมและก็ชุมชนต่างๆ ที่เรามีเครือข่ายอยู่ ที่ทุกท่านมีเครือข่ายอยู่นะครับ ก็สามารถที่จะมาสร้างเป็นตัว Social Value Thailand ได้ ร่วมกันอยู่ในสังคมไทยอย่างเกื้อกูลนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมเชื่อมั่นว่าการจัดงานครั้งนี้เนี่ยจะเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่สมาคมได้ทำงานเคียงคู่กับทุกๆท่านหลายๆหน่วยงานนะครับ ทุกๆภาคีนะครับ ทั้งเป็นภาครัฐ เอกชน ภาคประชาชน ภาคสังคมต่างๆนะครับ และผมขอขอบคุณทุกๆท่านในวันนี้ที่มาร่วมงานนะครับ และก็ขอให้งานประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดี และผมเชื่อมั่นว่าและก็หวังว่าไม่อยากให้จบแค่วันนี้วันเดียวนะครับ ที่เราเปิดตัวและเจอกัน หวังว่าเราจะต้องทำงานร่วมกันเพื่อรับใช้สังคมต่อไปในอนาคตร่วมกันไปเรื่อยๆนะครับ และทำสังคมให้เราดีขึ้นนะครับ ก็ท้ายนี้ครับผม keyword ของสมาคมไว้นะครับ เพราะเรื่องสังคมเป็นเรื่องสำคัญขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ